สวัสดีครับมื้อนี้พามาเลาะสวนครับมื้อนี้
เห็นบ่
เบิ่งสวนแตงโมก่อนพี่น้อง
สวัสดีจ้าสาวแตนพาพี่น้องมาเลาะสวนอีกแล้วพี่น้องเบิ่งสวนสาวแตน
ค่ะ อัปเดตแตงโมเป็นจั่งใดล่ะ เดือนกว่าแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มออกดอก นี่คานเครือแล้ว
เออให้เขาดีขึ้นอยู่
แต่เพี้ยอีกลงแน่พี่น้อง
นั่นไงเราฉีดแล้วเราเขาดีขึ้นนะ เออ
นี่ กำลังติดหน่วยพี่น้อง ก็ยาวเหรออันนี้ชุดรุ่นแรก
บ่มีไม้มีนอน
นอนหักอีกลงเนาะสแตน
อืม
นอนกินใบพี่น้องลง
นี่พี่น้อง นอนแนวนี้ นี่น้อยๆ
ใช้ยาอย่างกับบ่ฮู้
เพิ่นว่าอีหยังดีก็เอามาเบิดแล้ว
ทานเครื่องงามอยู่ กำลังเริ่ม แต่หน่วยเป็นหน่วยแรกเลย เพี้ยกินบ่นี่
อืม
บ่ติดหน่วย เน่าไปเลย เริ่มคานเครือแล้วชุดแรก โอ้ต้นนี้เพี้ยกินคักเนาะ ใบกูดใบงอเขาเลยพี่น้อง ส่วนแตงโมสแตนปลูกครั้งแรกปีแรก
<laughs> บ่เคยปลูกจักเทื่อ
กำลังติดหน่วยซ้ำนี่เหรอพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนาะ น้อยๆหัว ในก้านใบ
เออดีอยู่เฮ้ยยานี่ โอ้
โอ้ต้นนี้พี่น้อง
ยางบ่ ดูเพียก่อน
เพี้ยใต้เพี้ยกินใบ
ตายอยู่ ตายอยู่ อืมอืมแห้งตายอยู่พี่น้อง
มาฉีดยาเมื่อวานเนาะ
อืม
ก่อน พ่นยา
บ่พ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เพี้ยลงขนาดเลย เพลี้ยใบกูดเบิดพี่น้องพี่ ใช้เด็ดใบออก เด็ดถิ่มเลยนี่ เดี๋ยวมันจะลุกลาม
ปลูกใหม่
เดี๋ยวใบจะลุกลาม จะมีเพลี้ยเด็ดถิ่ม ไปถิ่มไกลๆ
รอหมด
ไปฝังดินไว้ ฝังดินไว้เลยพี่น้อง ทำลายเพลี้ย
น้อยได้เลย เขา ดีขึ้นอยู่
เพลี้ยลงขนาดจะได้เก็บหน่วยปะเนาะพี่น้องนี่
กินเป็นหน่วยโน่น
ปลูกปีแรก ก็เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้ว
ถูกต้องก็ ดีของเขาอยู่ ตายอยู่ดี แต่ว่านอนบ่ตาย แมงไหม้
โอ้โดน
ตายเลย
เพลี้ยกิน
เต่าทอง ดับอนาถเลย
ผลเพลี้ยกินใหม่ใบใหม่เลยพี่น้อง
ใหม่เลย ดอกกระใหม่พี่น้องเลย
ใบใหม่ไปเลยเพลี้ยกินเด่นนี่พี่น้องเพลี้ยไฟ
เทียบไฟ
ปัญหาของแตงโม
ทุกอย่างมันต้องมี
ที่รอดบนในต้น
การลอง เพลี้ยไฟกินของสาวเตนค่ะขนาดเลย
ไปเบิ่งรุ่นสองบัด เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งรุ่นสอง
ปลูกวันที่25รุ่นนี้
ห่างกัน จักมือ
ตอนนั้นปลูกวันที่5
ห่างกัน10 มือเนาะ จะส่วนทั้งผลพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันครับ กำลังติดหน่วยซ้ำนี่แหละพี่น้อง
<laughs> อย่าไปแย่งแย่งไว้มันอยากอายแต่สิอาเฮ็ดอันนั้นฮอร์โมน ดอก
การเครือยาวเหรอ แถมหักปทีปันใด
บ่
ออกห่างๆ
เกิดห่างๆ รุ่นนี้
รุ่นแรกนี่ออกห่าง
มันแก้วสวยกว่า
บางรุ่นสองห้อง
นี่รุ่นสองพี่น้องสักแตนปลูกมันแก้วใส่
รุ่นสองก็กำลังเริ่ม แทงยอดแตกยอดยาวกำลังคานเครือ
มาลุ้นกันว่า
จะได้กินหรือเปล่า
แตงโมสาวแตนสิได้กี่ลูก
เป็นสองเพียบอกยังไม่ค่อยลง
ไม่สาวแตนฉีดป้องกันไว้ ปลูกมันแก้วเหรอ
มันแก้วก็ขึ้นงามละ
ปีหน้าปลูกมันแก้ว
ใส่ปีหน้าจะได้ปลูกมันแก้ว แตงโมปลูกยากแห้งพี่น้อง
มันแก้วเราถ้าไม่มีหมดเขียนดินกับใคร
ต้นสอง
แตงโมแล้วทำไมไม่โกโดกุดี
แทงยอดตั้ง ยังไม่คานเครืออยู่ กำลังตั้ง
คนละพันโตโตที่อัปเดตตัวแรกนั้นของจินตลา
อันนี้กินนารี
ตัวนี้ของกินนารี ไม่ยอดเป็นอย่างนี้
เพียอยากลงไงอยู่
พี่อาบ่เฮย ฮะ แตงโมเราจะถึงขั้น
คันเครือกันคันเครือยาวเหรอ ต้นสองเนี่ย กินนารีเลยเนี่ยพี่น้อง
บ่เอาหญ้าออกดอกมันต้องกันโลด
เอาหญ้าไว้คลุมดิน ต้นงามๆเลยต้นนี้
แตงโมเรานี่น่า
แมงวันจะมาขี่ใส่บ่ ถ้ามีน้ำ จะงามกว่านี้อยู่ แตงโมน้ำหมอก โอ้คือ เงานี่คานยาวเหรอพี่น้อง
ทำไมแตงโมสาวแตนถึง ยอดตั้ง
บางต้นก็คานเครือยาวบางต้นก็ยังกำลังเกิด
นี่ไงเพี้ยตัวดำๆเพี้ยไฟ
ง่ายบ่เสมอ
ของเขาคือมันคือง่ายเท่าหมูเขาฉีดไปแล้วมันขึ้น
พี่น้องเพียลง ใบเพิ่นสิ กูดเขาเลย ศัตรูหลายเด้แตงโมนี่ ว่าปลูก ง่ายก็ง่ายยากก็ยาก ต้นนี่ ถือเพี้ยไฟ ทั้งหนอน นี่รุ่นสองของเฮาแตงโมรุ่นสอง
ปลูกห่างกัน จากมือ25กับ5
10 มื้อ
10กว่ามื้อ ตัวหนึ่ง ปลูกเดือนธันวา ตัวหนึ่งปลูกเดือนมกรา แต่เขาก็ใหญ่บ่เท่ากันหรอกเนาะ
ฉันเกิดที่หลัง พี่น้อง
มีเกิดที่หลังมีเกิดก่อน
นี่เกิดที่หลัง กำลังต้นซ้ำนี่
ทางหมดแดง มีคนมา ต้องหรอบอก
หญ้าก็หลายแต่แตงก็สิลกหญ้า
ท่านเขียว ต้นอีหยัง กินได้เบิ่น
บ่
คืองามแท้
ต้นแนวบ่ปลูก
มันสิบ่ได้มาลกหญ้าให้ซะบ่นี่ คลิปอัปเดตแตงโม แถวที่ใดฮื้อบ่ต้น
แถวที่สาม
สามบ่
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเนาะประมาณเดือนหนึ่ง ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง แมงไหม้ก็หลาย
รุ่นต่อไปจะได้กินบ่พี่น้อง
เดี๋ยวสแตนสิอัปเดตตอนเป็นรูปให้เบิ่งวันนี้เนาะบ่ต้นเนาะ
ครับขอเวลารักษาแตงโมจักหน่อยก่อน
จ้า คลิปอัปเดตแตงโมให้พี่น้องเบิ่งกับฝากไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องสแตนก็ขอบคุณ FC ทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะคะที่เขามารับชมคลิปสแตนมาต้นจ้าคลิปนี้สแตนมาต้นกับกล่าวเข้ามาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มีอย่างคอมเมนต์มาบอกกันนะครับมีอย่างดีๆกัน คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันได้ครับ สแตนชาวสวน ฝึกหัดอยู่ กำลังทดลอง
หาไปหากิน <laughs> ที่เป็นชาวสวนบัดนี้ แมงไม้มันมากิน หมก